กินยาคุมอยู่อ่ะ มันมีประโยชน์หลายอย่างนะ อ่า อันแรกก็คือมันใช้รักษาโรคใช่ไหมคะ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ เมนเยอะ เนื้องอกและเมนเยอะ อ่า ปวดท้องเมนโดยไม่มีสาเหตุ เราใช้ยาคุมหมดเลยค่ะ เนาะ อันที่สองมันลดโอกาสเป็น functional cyst functional cyst ที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นซีสต์น้ำซีสต์น้ำที่จริงๆมันยุบเอง แต่บางคนซวยแตก บางคนซวยบิด เออ แล้วต้องผ่าเพราะมันแตกหรือบิด ยาคุมลดความเสี่ยงการเกิด functional cyst ได้นะคะ มีอะไรอีก อันที่สามยาคุมลดปริมาณเมนได้เนาะ แล้วก็ยาคุมลด พี เอ็ม เอส พี เอ็ม เอส คืออาการเหวี่ยงวีนใดๆก่อนมีรอบเดือนได้ เออ และที่สำคัญคือกินยาคุมลดมะเร็งได้หลายอย่าง หนึ่งมะเร็งรังไข่ การกินยาคุมต่อเนื่อง ห้า ปีขึ้นไป ลดมะเร็งรังไข่ลงได้ครึ่งหนึ่ง และความเสี่ยงนี้จะยังลดลงอย่างสม่ำเสมอถึงคุณกิน ห้า ปีแล้วคุณหยุดกิน ความเสี่ยงก็จะต่ำกว่าชาวบ้านครึ่งหนึ่งเนาะ อันที่สองยาคุมลดมะเร็งของลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย อ่า อันที่สามยาคุมลดมะเร็งของโพรงมดลูกได้นะคะ และที่สำคัญคือเรื่องมะ อ่า เมื่อดูมะโดยรวมอะค่ะ เมื่อดูมะโดยรวม ยาคุมคนกินคนไม่กินเทียบกัน มะโดยรวมไม่ต่างกัน ตายก็ไม่ต่างกัน คือแปลว่าถ้าจะบอกว่าเฮ้ยเธอเธอแกอย่ากินยาคุมนะ แกจะตายเร็ว เพราะแกจะเป็นโรคลิ่มเลือดหัวใจ เป็นสโตรก หรือเป็นมะ ก็ไม่จริงแล้ว เพราะว่า โอ้ มีงานวิจัยแบบคนเป็นหลายแสนคน เอามาดูเทียบกันสองกลุ่ม เพราะว่าตายเท่ากัน แปลว่ายาคุมไม่ได้ทำให้ตายเยอะขึ้นจ้ะ และมะทั้งสองกลุ่มก็ไม่ต่างกันด้วยนะคะ แต่เมื่อดูแยกเป็นรายตัว ยาคุมลดมะได้หลายอย่าง แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงมะได้ที่เรากลัวคือปากมดลูก ถ้าคุณมี เอช พี วี